สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ CEO Vision Plus นะครับ วันนี้ศุกร์ที่ 5 ครับ ศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 นะครับ อยู่กับผมวิชัย วรธานีวงศ์ครับ ในเบรกแรกของเราในวันนี้นั้น เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวที่มองข้ามไม่ได้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วครับ จะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคง เรื่องของปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ และอีกหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศชาติของเรา มีข่าวข่าวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะแปลกใจหรือว่าบางท่านอาจจะรู้สึกได้ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่ามันมีจริงๆนะครับ นั่นก็คือทางอาจารย์สมพงษ์เจียระดับนักวิชาการด้านการศึกษา ในฐานะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศนะฮะอาจารย์เปิดเผยว่าสถานการณ์เด็กออกกลางคันนะครับ ออกกลางคันหรือว่าเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา ปีที่ผ่านมานี่หนักมากทีเดียวนะครับปี 2566 มีเด็กออกกลางคันประมาณ 1,25,514 คนนะครับ ซึ่งในอดีตนั้นเรียกว่าตัวเลขก็ยังไม่สูงเท่านี้นะครับ อันนี้มันจะมีปัญหาอะไรอย่างไรบ้าง แล้วสะท้อน ความเป็นจริงอะไร ถ้าหากว่าเราจะแก้กับระบบนี้นะฮะ เด็กที่หลุดระบบการศึกษาจะแก้ยังไงจะดึงยังไงกลับมาให้ได้ ต้องขอความรู้จากศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ครับ ประธานสถาบันการสร้างชาติหรือ NBI และท่านเป็นนักวิชาการอาวุโสนะครับของ Harvard University เดี๋ยวขอความรู้จากอาจารย์กันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพด้วยครับ
ครับอาจารย์ฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องหันมาให้ความสนใจและร่วมกันแก้ไขถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับเป็นปัญหาของอนาคตของภาพรวมประเทศชาติที่จะอยู่ในมือของเยาวชนทีนี้เด็กก็จะต้องโตมาแทนพวกเราในที่สุด ถ้าวันนี้เขาไม่ได้รับการศึกษาและเป็นคนที่มีคุณภาพอย่างดีที่สุดในทางที่ควรเป็น
ครับ
วันหนึ่งเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ประเทศชาติน่าจะอยู่ในสภาพที่ลำบากดังนั้นเราไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะวันนี้นะครับเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวของภูของคนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตและถ้ามีก้อนใหญ่มากซึ่งเป็นในสภาพหลุดออกจากระบบการศึกษาก็แปลว่าตัวเลือกของเราจะลดลง
ครับ
จากคนที่มีการศึกษา และก็นอกจากเขาเองมาช่วยเราถักบวกไม่ได้แล้ว เมื่อเขาไม่มีการศึกษาเขาก็จะเสียเปรียบ และก็อาจจะกลายเป็นคนที่เป็นปัญหาต่อการขับเคลื่อนประเทศในระยะยาวได้เพราะคุณภาพของคนก็มีความสำคัญกับ
ครับอาจารย์
การขับเคลื่อนประเทศครับ
ครับ ครับที่ผ่านมาปัญหาการศึกษานี่ถือว่าเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ของรัฐบาลและของประเทศชาติมาตลอดหลายสิบปีอาจารย์ครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าจะให้เราแข่งขันกับคนอื่นได้ให้ประเทศของเรานั้นมีพัฒนาการที่ก้าวหน้าไปกว่านี้การศึกษาคือหัวใจคือคำตอบในการแก้ปัญหาสารพัดไหมครับอาจารย์
ความจริงเป็นประโยคที่คนทั้งโลกก็เห็นด้วยกัน
ครับอาจารย์
และก็ประเทศไทยก็เห็นอย่างนี้มานาน
ครับผม
ผมจำได้เมื่อ 44 ปีที่แล้ว ผมจบปริญญาเอกกลับมาใหม่ๆ ตอนนั้นผมอายุ
ฮะ อา
25 วันนี้ผม 69 แล้ว
ครับ
ผมก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยสนใจเรื่องการศึกษามาตั้งแต่ผมกลับมา ผมกลับมาถึงมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
อืม
เขาก็บอกกับผมเลยบอกอาจารย์นี่ความรู้ดีมากขอสอนปริญญาโทเอกอย่างเดียวเลยตรียังไม่ต้องสอน เพราะว่าความรู้มาเต็มเปี่ยม
ฮะ ฮะ
ผมลูกศิษย์ผมเรียนปริญญาโทเอกกับผมเนี่ยอายุส่วนใหญ่มากกว่าผมหมด
อ๋อ
ก็สนใจการศึกษาแต่แล้วผมก็ถูกดึงเข้ามาในกระบวนการแก้ปัญหาการศึกษาพื้นฐาน
ครับ ครับ
การเข้าไปเมื่อก่อนไม่เรียกพื้นฐานเนี่ย ก็คือไปอยู่ในกระบวนการขับเคลื่อนการศึกษาปฏิรูปการศึกษาต่างๆนานามากี่รอบก็ไม่รู้ ก็แปลว่าประเทศไทยเนี่ยสนใจเรื่องนี้นะครับ แต่ทำไม่เสร็จทำไม่ได้
อา ฮะ
ทำไม่สำเร็จ <laughs> คือพยายามทำมาหลายสิบปีจนผม มาถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่าการศึกษาเราไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่หรอก มันก็เกิดปัญหาที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่ดูเหมือนเราพยายามทำมาตลอดมา
อืม ครับ
นะครับ ฝ่ายรัฐบาลสนใจไหมผมว่าสนใจ เพราะเป็นกระทรวงที่คุมกำลังคนค่อนข้างเยอะ
ฮะ
เป็นกระทรวงอยากจะทำอะไรกับประเทศชาติเนี่ยต้องทำที่การศึกษา เพราะ
ฮะ
เขา ไปทำที่กระทรวงนี้เขาก็มักจะส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่เป็นนักการเมืองเต็มมา
เออ
เพื่อที่จะได้คุมคนได้เพราะทุกอย่างที่ทำอะไรไม่ได้ก็ลงโรงเรียนหมดลงครูหมด
ครับ อา
แต่ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เท่าไหร่
ฮะ
นะครับ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงและดูจากการวัดผลทั่วโลก
ฮะ โอ้โฮ
ที่เขาเอาเครื่องมือมาตรฐานมาวัด ไม่ว่าจะตัวเบสิกหรือตัวอื่นๆ
ครับ
เราก็ไปไม่ได้ไกลพื้นฐานพิซซ่าปีเซอร์อะไรเนี่ย เราก็ไปไม่ค่อยได้ดี
อืม
ถ้าเกิดเป็นการจัด ranking มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก
ครับ
ของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดีที่สุดของเราอยู่อันดับหลายร้อย
โอ้โฮครับ
นะครับ มันก็ไม่คือเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีตลอด
ฮะ
อาชีวศึกษาของเราก็ไม่สามารถที่จะผลิตคนออกมาแบบสู้ กับอาชีวะชั้นนำของโลกได้จริงๆ
โอ้โฮ
ทั้งๆที่เราก็พยายามนะและผู้เชี่ยวชาญ มีหลายสิบปีก่อนจำได้แต่ผู้เชี่ยวชาญไมสเตอร์จากเยอรมันมาช่วยเพราะเขาโดดเด่นเรื่องการอาชีวศึกษา
อืม ครับ
ก็ไปไม่สำลิดผลเท่าไหร่
โอ้โฮ
คือเอามาใช้งานในประเทศได้แต่กำลังก็ไม่ค่อยพอ แต่คุณภาพก็ไม่ค่อยทันกับการเปลี่ยนยุคทางเทคโนโลยี
ครับ อืม
มันก็กลายเป็นประเด็นที่ แก้ไม่ตกไม่ว่าการศึกษาพื้นฐานสายสามัญการศึกษาชีวะการศึกษาฝ่ายอุดม
ครับ
ศึกษาฝ่ายมหาวิทยาลัย และการศึกษานอกระบบก็
โอ้โฮ
ดูเหมือนเราไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวไม่เป็นรู้เป็นพายเท่าไหร่นะครับ
ครับ
การศึกษาตลอดชีวิตก็ดูเหมือน
ฮะ
ไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะทำให้เราสะกิดใจด้วยว่าคนจะเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ฉะนั้น
โอ้โห
การศึกษาไม่ว่าระบอบใดเนี่ยในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยก็ไปไม่ได้หมดมันเป็นปัญหาภาพใหญ่
อุ้ย ครับ
ในประเทศเราที่ต้องการการแก้ไขจริงๆเป็นปัญหาที่มันซ่อมได้
อ่า
มันซ่อมได้เพราะมันไม่เกิดมันไม่เห็นคน เหมือนถ้าเป็นคนใกล้ตายเนี่ยในโรงพยาบาลเนี่ยเราเห็นอาการมันซ่อมไม่ค่อยได้
ฮะ อืม อืม
แต่การศึกษาพอมันไม่สร้างคนที่มีคุณภาพเนี่ยมันซ่อมได้
ฮะ
ฉะนั้นรัฐมนตรีทุกคนก็ซ่อมได้บ้าง
ครับ
แต่กู้ไปเรื่อยๆนะคือไม่มีใครต้องลุกขึ้นมาแบบว่าเอาเป็นเอาตายต้องรับผิดชอบต้องทำให้เสร็จต้องทำให้ดี
อืม อืม
อะไรอย่างนี้มันไม่ค่อยมีแรงการขับเคลื่อนนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันมีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานมีปัญหาทั้งในเรื่องของการเข้าถึงระบบการศึกษาคุณภาพของการศึกษาผลผลิตของการศึกษาเบ้าหลอมหน้ามันเบี้ยวออกมายังไงมันก็เบี้ยวอาจารย์ฮะแล้วทีนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือเด็กเนี่ยโดยรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับเขาจะต้องได้รับการศึกษาภาคบังคับนะฮะแล้วเขาจะต้องเดินหน้าต่อไปด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐ ในมิติของการที่เกิดปัญหาเด็กออกกลางคันแบบนี้ มันสะท้อนได้ว่าที่ผ่านมารัฐเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาเนี่ยท่านไม่ค่อยได้จริงจังหรือว่ามีวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างได้ผลไหมฮะอาจารย์
ผมคิดว่าไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวในเชิงว่าเพราะเคยชินอะ
โอ้ย ครับผม ครับ
เคยชินว่ามันก็ไม่มีอะไรสัมฤทธิ์ผลเท่าไหร่แล้วก็ทำให้เป็นไปตามรูปแบบก็เอาตัวรอดกันไปได้ระยะหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้หมายถึงขนาดไม่มีใคร
ฮะ อืม
อยากช่วยจริงๆครูดีก็มีบ้าง
ใช่ครับใช่
พอสมควรผอ.โรงเรียนดีๆก็มีผู้บริหารตั้งใจก็มีแต่มันไปที่ไหนก็ไปตายคากระทรวงหมดนะคือเข้าไปแล้วทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
มีรัฐมนตรีคนหนึ่งผมรู้จักเลยท่านเป็นคนคุณภาพใช้ได้นะฮะ
ครับอาจารย์
ผมถามบอกตอนเป็นรัฐมนตรีศึกษาทำอะไรได้บ้างบอก ขอประทานโทษสั่งใครไม่ได้เลย
อืม เป็นอย่างนั้นเลย
พูดขนาดนี้เลย
ครับ
คือเข้าไปแล้วเนี่ยไปตายคากระทรวงคือเคลื่อนอะไรไม่ได้สักอย่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขนาด ท่านพูดขนาดนี้แล้วกันนะคือเป็นพรรคพวกกันเนี่ย
ครับ
ผมจริงและปีศึกษาผมรู้จักเกือบทุกคนเนี่ย
ครับอาจารย์
ตั้งแต่อดีตมายาวนานเนี่ยเกือบทุกคนเนี่ย
ฮะ
หลายคนก็เชิญไปขอคำแนะนำอะไรแต่พอถึงเวลาจริงทำไม่ทำสักอย่างหนึ่งไม่ทำเพราะการเมือง
ทำให้ โอ้
มีปัญหาหรืออะไรก็ไม่รู้
ครับอาจารย์
หรือทำไปแล้วเจอตอบ้างก็มี
โอ้โห
มันยากลำบากซึ่งไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเพราะเราไม่เคยได้คนที่ทั้งเข้าใจการศึกษา
ครับ
และบริหารเก่ง และมีบารมีทางการเมืองพอที่จะไปนั่งแล้วไม่ต้องเกรงใจพรรคไม่ต้องเกรงใจคนนู้นคนนี้แล้วก็ขับเคลื่อนปรับปรุงกล้าหาญเปลี่ยนแปลงรู้อะไรควรแก้ก็แก้ไม่กลัวทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่
อืม อืม ครับ อ่า โอ้โห
แน่ใจมันจะขาดคุณสมบัติอะไรเพราะว่าเอาคนการศึกษา โดยไม่มีบารมีการเมืองไม่มีความสามารถบริหารก็ไม่สำเร็จเอาคนบริหารพอจะเป็นแต่มันก็บริหารไม่ได้ถ้าแบบไม่มีความเข้าใจการศึกษา
จริง อ่า
เอาคนมีการเมืองมาดีก็จะเป็นกระทรวงว่าด้วยการคุมกำลังคนเพื่อพรรคการเมืองแทนที่เป็นกระทรวงศึกษา
อ่า โอ้โห
มันก็ไม่สามารถขับเคลื่อนอะไรได้และเป็นกระทรวงเงินเยอะนะ
จริงครับอาจารย์
เป็นกระทรวงเงินเยอะแล้วก็เป็นกระทรวงที่เงินใช้กันโอ้โหหายไปเยอะไปหมดเลย
เต็มที่เลย อ่า โอ้โหอาจารย์นะแล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราจะมาโฟกัสเรื่องของเด็กที่ออกจากระบบกลางคันเนี่ยอาจารย์คิดว่าถ้าหากว่าจะซ่อมได้เนี่ยฮะควรจะต้องไปซ่อมตรงไหนอย่างไรเพราะว่าขืนปล่อยให้หลุดเป็นระดับล้านแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยอนาคตอีก5 ปี10 ปีนี่หนักเลยนะครับอาจารย์ฮะ
ถูกต้องครับผมว่าเด็กเหล่านี้ที่หลุดคือเป็นเด็กที่พ่อแม่ฐานะเศรษฐฐานะ จะอยู่ระดับล่าง เช่น
อืม
จะเป็นคนซึ่งทำงานแบบ เช้ากินค่ำ
ครับ
เป็นคนที่ทำงานก่อสร้างคนงานทำงาน ภาคเกษตรคนทำงานแบบที่ไม่ค่อยมีทักษะคือพ่อแม่ไม่ค่อยมีทักษะไม่ค่อยมีการศึกษา
ครับ
ให้ทำงานเป็นระดับล่างหน่อยเงินน้อย
อืม อ่า
ปัญหาเยอะ
ฮะ
และก็อยู่ในสภาพที่ถ้าส่งลูกไปเรียนเนี่ย ลูกก็อาจจะ สถานะครอบครัวไม่เอื้ออำนวยเอาลูกมาช่วยงานอาจจะเกิดประโยชน์มากกว่า
อ๋อ อืม
ก็หลุดอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าจะส่งไปเรียนจริงๆมันมีค่าใช้จ่ายมากกว่าค่าเล่าเรียน
ครับ
ที่ฟรีเรียนฟรีอยู่แล้วค่าบังคับเนี่ย
อ่า ฮะ
แต่มันมีอื่นๆที่แฝงอยู่
อีกเยอะ
เป็นค่าเสียโอกาสในการจะไปทำอย่างอื่นเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ
อู้
ที่ไม่ใช่เพียงแค่โดยตรงกับโรงเรียน
ครับ อื
มี
ม
มันจึงเป็นเหตุทำให้ พ่อแม่ก็ลำบากถ้าอยากส่งไปเรียนอีกส่วนพ่อแม่ไม่เห็นความสำคัญ
ครับ อ่ะ
มองว่าส่งไปเรียนก็ไม่มีประโยชน์อะไร
โอ้
ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้อะไรออกมาก็จะเป็นเด็กคนเดิมเพียงแต่ไปบังคับกักขังไว้ในโรงเรียนพ่อแม่ก็ไม่ค่อยอยากไปหรือเด็กเองอาจจะเกเรครับ
อืม อ่า
อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำเพราะว่าทำอย่างอื่นน่ะมันดูเหมือนมันมีโอกาสในชีวิตที่อยู่รอดได้ง่ายกว่าไม่เหนื่อยไปโรงเรียนก็น่าเบื่อ
ฮะ
ไม่มีอะไรทำไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเพราะอย่าลืมนะโรงเรียนประเทศไทยเนี่ย
อ่า
30,000 กว่าโรงเนี่ยนะครับ
ฮะ
20,000 กว่าโรงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจิ๋ว
จิ๋วด้วยฮะอ่า
เล็ก เล็กนะครับ
ฮะ
สมมติมีนักเรียนต่ำกว่า75 คน
ครับ
ต่อเจ็ดเขาจะอัตราส่วนเนี่ย25 ต่อ 1ครู25 ต่อ 1สมมติมี75
ครับ
คนก็ได้3 คน
อืม
3 คนนี้สอนตั้งแต่เด็กๆชั้นแรกๆอนุบาลก็มีนะไปจนถึงป .6
โอ้โหครับ
แต่สมมติ9 ปี9 ปีทุกชั้นทุกวิชาครู3 คนแบ่งกันสอนมันก็เอาเด็ก
โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวเล็กมานั่งรวมๆกันสอน
อืมอืม
มันจะสอนยังไงอ่ะสอนไปสอนมายังไงความรู้ความสามารถก็ไม่มีทางเกิดเพราะครู
จริงครับ
ไม่สามารถดูแลเด็กได้มากขนาดนั้นเสร็จนั้นยังมีเรื่องอื่นอีกครับ
ใช่
ตามชนบทเนี่ยนะครับ
ฮะ
บนเขาบนดอยเนี่ยผมเคยไปถวายงานสมเด็จพระเทพในโรงเรียนที่ท่านให้ความใส่ใจมีพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
โรงเรียนที่จังหวัดน่าน
อืม
อยู่บนชายแดนบนเขาเป็นชาวเขานะครับ
ครับ ครับอาจารย์
เราก็จะเห็นเลยครับโอ้โหขนาดโรงเรียนเจ้านายช่วยเนี่ยยังเหนื่อยเลยครับโรงเรียนที่ไม่มีใครลงมาช่วยดูแลอย่างเป็นระบบทั้งระบบอีก
อ๋อ
20,000 กว่าโรงเนี่ยจะทำยังไง
ครับ จริงฮะ
ปัญหามันเกิดคือครูเนี่ยครับขอประทานโทษเด็กมาจากบ้านก็ไม่ได้กินข้าวเป็นส่วนใหญ่
อ่า
เพราะครูก็ต้องทำอาหารกลางวันอาหารกลางวันก็ได้เงินมานิดนึงเขาก็ต้องเลี้ยงปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเพื่อช่วยอีกและถ้าเบื่อโรงเรียนมีปัญหาไฟดับครูก็ต้องเป็นช่างซ่อมไฟ
อืม อืม ทำหมดทุกอย่าง
ครูก็ต้องเป็นภารโรงไปด้วย
โอ้โห
ครูเนี่ยทำทุกอย่างสารพัด
โอ้จริง
ดูไม่กี่คนเนี่ยครูที่ไปที่ส่วนใหญ่ที่ยอมไปก็เพราะว่าสอบเข้าได้
ๆครับ
แล้วคะแนนมันต่ำ
อ๋อ
เมื่อคะแนนต่ำก็ต้องคนคะแนนสูงเลือกในเมืองใหญ่ก่อน
ครับ
โรงเรียนขนาดใหญ่ก่อนคนคะแนนเตี้ยกว่าก็ไปอยู่โรงเรียนไกลๆชายแดนโรงเรียน
อื ม
ยากจนโรงเรียนไกลๆโรงเรียนกันดาร
ฮะฮะ
ครูก็จะไปแบบจำใจไปแล้วก็เรียกเขียนขอโอดครวญเขียนขอว่า
อ๋อ
มีปัญหาจะต้องเข้าเมืองต้องไปด้วยขอย้าย ครูส่วนใหญ่จะไปอยู่แป๊บๆแล้วก็ย้าย
อ๋อ ย้าย
วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยครับก็ คนรายใหม่ที่สอบได้ก็มาเป็นเหยื่อ
อืม
ก็วนไปโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนก็จะมี career path ของครู
ฮะ
เป็นครูผู้ช่วยแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นและอยู่ในเมืองมากขึ้นสะดวกืขึ้นแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาที่เราจะแก้ไม่ตกเพราะว่าปัญหามันเป็นปัญหาทั้งระบบ
อืม อ ม ครับ
นะผมมีแนวคิดเรื่องระบบอยู่7ข้อ7ตัวใหญ่มันเป็นปัญหาทั้ง7ตัวน่ะปัญหามันก็เลยแก้แบบเร็วๆ
อืม
ก็พอได้แต่บางส่วนถ้าต้องเป็นคนที่รู้จริง
ฮะ
ลงไปเคลื่อนจริงแต่การเมืองไม่เคยเอาคนรู้จริงไปทำการศึกษาแท้ๆเลยครับ
โอ้นี่
ก็พอทน
กรรมเลย
บางคนพอทนได้ก็ไปที่พอรู้บ้างก็ไปทำแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกที่
ฮะ
ไม่รู้เรื่องครับ
โอ้โห
คือไม่รู้เรื่องไม่ได้กล่าวหาเพื่อนๆนะที่เป็น
ครับ
ผมก็รู้จักทุกพรรครู้จักนักการเมืองเกือบหมดทุกคนก็คงตั้งใจดีแต่
อุ้ยครับ
คนเราไม่มีประสบการณ์ไม่ได้เจาะจงในเรื่องนั้นคิดมานานๆจะทำได้ยังไงครับเดินไปถึงก็
อืม จริงครับ
งงหมดนะครับไม่รู้จะทำยังไง
ครับ เออใช่ใช่อาจารย์ฮะปัญหานี้มันกลายเป็นว่าจะต้องไปแก้ที่ภาษาชาวบ้านเนี่ยคือแก้ที่หัวก่อนใช่ไหมฮะคือถ้าหากว่าได้ผู้นำได้คนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆเนี่ยแล้วก็มีความกล้าหาญนะฮะแล้วที่สำคัญอันนี้เป็นการสะท้อนความจริงจังความจริงใจของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยว่าจะพัฒนาชาติหรือเปล่ากับการหาคนมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้รวมถึงผู้บริหารด้วยแก้ตรงนี้ก่อนได้ไหมฮะ
ใช่ครับผมสังเกตอยู่นะสิงคโปร์ไม่มีใครเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถ้าไม่เคยผ่านกระทรวงศึกษาธิการเขา เพราะต้องคุมต้องสร้างคนเป็นนะถึงไปเป็นนายกได้
อืม ครับ ครับ
ใช่ตอนนี้เดินดูลอเรนซ์วองก็เคยเป็นรัฐมนตรีศึกษา
อา
แต่ลีเซียนลุงก็เคยเป็นโกจกตงก็เคยเป็นฉะนั้น
ฮะ ครับ
ทั้งหมด4คนนะลีกวนยูไล่มาจนถึง คนสุดท้ายลอเรนซ์วองเนี่ยลีกวนยูวางกติกาเห็นว่าการศึกษาสำคัญ
อ๋อ ครับ
ใครจะเป็นนายกเนี่ยโดยไม่เป็นทางการเนี่ยมันในกติกาทางใจ
อืม
คุณต้องสามารถ perform ที่กระทรวงศึกษาอย่างสุดๆคุณถึงจะมาได้ในหนึ่งในกติกามีหลายข้อนะมีประมาณหลายข้อที่ผมเดาๆนะเขาไม่เคยเขียนไว้แต่ผมเดาเพราะรู้จัก
นี่ก่อน ครับ ฮะ อืม
ลีเซียนลุงรู้จัก ลีเคยพบลีกวนยูผมคิดว่าสิงคโปร์เมื่อก่อนการศึกษาสมัยแรกๆตอนเป็นรัฐใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้ดีแหละครับวันนี้ดีเลิศประเสริฐศรีเลย
ใช่ครับ
ก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากหัวขบวนคือนายกรู้เรื่องรู้ราว
อา
เห็นคุณค่าคือลีกวนยูเนี่ยไปเรียนเคมบริดจ์ก็แปลว่าเป็นนักเรียนดี
ครับ ครับ
และไปเรียนเคมบริดจ์ได้ใช่ไหมการศึกษาระดับโลกมาเขาเห็นคุณค่าเขาบอกต้องเปลี่ยนประเทศนี้เป็นคนมีคุณภาพต้องทำการศึกษาดีเลิศเพราะเป็นประเทศที่มีเรื่องเดียวที่จะทำให้เจริญได้คือต้องทำให้คนมีคุณภาพการศึกษาเป็นรัฐนักเรียนทุน
ได้ใช่ครับ ฮะ อืม ฮะ
คนเก่งเขาก็ส่งไปเรียนต่างประเทศ
อา
เงินเดือนครูของสิงคโปร์นี่ดีเท่าหมอเลยฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็คนเรียนทำการศึกษานี่คือคนที่คนเก่งของเขาอะ
ครับ
ฉะนั้นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่ง เรียนหนังสือเก่งไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนเก่งทุกด้านแต่อย่างน้อยเป็นพื้นฐานถ้าเรียนไม่เก่งเป็นพื้นฐานเขาก็ไม่พิจารณาเรื่องอื่น
โอ้ จะลำบาก ครับ
ฉะนั้นไอ้คนเก่งสุดของเขาอะมาเป็นนักการเมือง
อืม
คนเก่งสุดของเขาเนี่ยเป็นนักการเมือง
ครับอาจารย์
ครับท่านดูเกียรติฉะนั้นของ ลีกวนยูท่านดูคณะเป็นลีกวนยูเนี่ยจบ
ฮะ
ฮาร์วาร์ด
โอ้
ออกซ์ฟอร์ดเคมบริดจ์
อา อา
อะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลย
ทางนั้นเลย <chuckles>
มันไม่ใช่คนที่ประเภทผมไม่ได้หมายความต้องจบอะไรเหล่านี้เท่านั้น
ครับอาจารย์
ผมความหมายของผมคือคนที่ สมองดี
อา
การศึกษาดีนิสัยดี ไม่ขี้โกง <laughs> คนดี
อืมมัน
ดีเก่งเนี่ยมาเป็นรัฐบาลกันมาเป็นคณะรัฐมนตรีกันเป็นแถวเพื่อนผมเป็นรัฐมนตรีสิงคโปร์เต็มเลย
อา
มันก็คนมีคุณภาพทางนั้นเนี่ย
อาจารย์ฮะอย่างเนี้ยมันจะเป็นการสะท้อนคุณภาพประเทศใช่ไหมครับว่าประชาชนของเขาเป็นอย่างไรดูไปถึงรัฐบาลเขาได้เลยนะฮะ
ใช่เลยครับท่านคนเป็นอย่างไรเห็นคุณค่าอะไรก็เลือกรัฐบาลแบบนั้น
อะฮะ
รัฐบาลเป็นแบบใดคนในรัฐบาลเป็นแบบใดก็มาทำประเทศให้เป็นแบบนั้น
<chuckles> ครับ
เราไม่มีทางจะทำเป็นอย่างอื่นนะถ้าเรานักเลงเป็นรัฐมนตรีก็แปลว่าบ้านเราอะนิยมนักเลง
อา อืม
ถ้าเราเอาคนขี้โกงมาเป็นรัฐมนตรีก็แปลว่าบ้านเรานิยมคนขี้โกง ถ้าเรา
โอ้จริงอาจารย์
เอาใครมาเป็นอะไรแล้วก็แปลว่าเราเป็นคนแบบนั้นเนี่ย
อย่างนั้น นั่นสิครับนั่นสิครับโอ้ยอาจารย์ฮะทีนี้ในลักษณะแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับกับสารพัดโครงการนโยบายออกมามากมายก่ายกองเนี่ยแล้วอย่างที่อาจารย์เล่าตั้งแต่ตอนแรกบางครั้งบางทีขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่นะอาจารย์นะเหลาไม่เหลามาแล้วก็ไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นเลยอาจารย์คิดว่าเอาได้ผลจริงๆเนี่ยน่าจะมีภาคส่วนอื่นไหมครับที่จะช่วยลดปริมาณที่เด็กเขาจะหลุดกลางคันแบบนี้อาจารย์ฮะ
คือมันอยู่เรื่องจะแก้ระยะสั้นหรือระยะยาว
ครับ
ระยะสั้นเราทำหลายอย่างได้ครับผมว่ามีวิธีทำเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
เราทำ CSR โดยบริษัทห้างร้านต่างๆขอร้องกันเลยว่าให้จับคู่โรงเรียนที่มีอยู่
อืมอืมอืม
เราก็ต้องการใช้บริษัทแค่ประมาณ
โอ้ยอด
30,000 บริษัท
ฮะ
เรามีเป็นล้านล้านบริษัท
ครับ
ใหญ่น้อยก็จับคู่เลยคุณเลยไปพัฒนาเหมือนที่ขอประทานโทษอย่างขออนุญาตโรงเรียนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ขอ ให้ผมไปถวายงานผมเป็นผู้ประถม
ฮะ
ช่วยนะฮะ
อ๋อ
โดยตอนที่ถูกแล้วก็โรงเรียนผมก็ลากเขาพวกเข้าไปช่วยกัน
ครับ
มันก็ถ้าเบื่อได้ทำโดยไม่มีการขัดขวางจาก ข้าราชการผอ.โรงเรียนเนี่ย
อ่า ฮะ
เราก็ทำได้มากหน่อยถ้าขัดขวางเราก็ทำได้น้อยหน่อย
มันจะมีคนอย่างนั้นเหรออาจารย์ฮะมีผอนิสัยอย่างนั้นด้วยเหรอฮะอาจารย์
แต่ว่าต้องพูด เลย โอ้มันต้องมีบ้างนะครับ
ต้องมี
แต่ประเทศไทยที่ไม่ต้องว่าไม่ต้องไปพูดว่าโรงเรียนไหนแล้วกันนะ
ครับอาจารย์
แต่ว่า มันก็มีปัญหา
โอ
คือกระทรวง้เราเนี่ยเป็นกระทรวงที่ ลำบากครับ
อืม
คือเป็นกระทรวงที่จริงๆแล้วบางทีเรื่องดีๆที่จะทำเนี่ยทุกคนต่างก็มองว่านี่หน้าความคิดฉันหน้าที่ฉันเป็นอย่างนี้คนอื่นยุ่งยากลำบากก็ถึงพูดขนาดพูดกันว่าบางโรงเรียนที่อยากช่วยนั่งรอผอ.เกษียณเลย
อ่า โอ้
เพื่อที่เราจะหาคนพอคนใหม่มาร่วมมือก็จะได้ลงไปทำได้จริงๆอะไรเงี้ย
โอ้ มัน
มันก็เป็นปัญหา
ฮะฮะ
ที่ บางทีมันมีปัญหาเฉพาะกิจเฉพาะกลุ่มเฉพาะโรงเรียนกับปัญหาภาพใหญ่
อืมอืม
แมคโครเนี่ยรัฐมนตรีต้องเคลื่อนครับ
ครับ
การแก้ปัญหาเป็น รายๆก็เป็นเฉพาะกรณีไปแต่ว่าเราต้องดูภาพใหญ่ครับถ้าไม่ดูภาพใหญ่นี่ผมว่า
อืม
ยากเลยครับคือรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆนะคือจะต้องเป็นคนเตรียมตัวเป็นรัฐมนตรีศึกษาขอรัฐบาลเลยอย่าตั้งใครที่ไม่รู้เรื่อง
อืม
นะครับอย่าเลยตอนนี้มันเป็นกำลังแบ่งกันโควต้าตาม
ครับ
อะไรลงตัวปัจเจกตัวกันยังไงก็เอากันไปอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่าแบบนั้น ฮะ
มันไม่ได้ครับ
ฮะ
ทำแบบนี้ประเทศเสียหายเพราะวันนี้เราเป็นอย่างนี้มานานตั้งแต่อย่างน้อยเอานับจากผมเป็นผู้ใหญ่จบปริญญาเอกกลับมาอย่างที่ผมพูดเนี่ย
ฮะ
ผมจบปริญญาเอกมา 44 ปีกลับมารับราชการอาชีพแรกผมเป็นครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
ก็มาถึงเป็นก็เห็นนะครับว่ามัน
อืม
เราไม่เคยเตรียมตัวคนมาว่า Dream Team เราเป็นรัฐบาลควรจะเป็นใครอยู่กระทรวงไหน
อืม โอ้ผมฝันอย่างหนึ่งอาจารย์ผมว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคการเมืองใดๆนะครับนำเสนอแคนดิเดตคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญนะฮะผมจะเลือกเขานะฮะถ้าดูแล้วหน้าตาภูมิหลังโปรไฟล์ดีนะฮะ อาจารย์นะเป็น
ใช่ครับผมกราบเรียนท่านคุณวิชัยเลยนะผมเขียนในหนังสือปี 2538 หน้า 65 ปฏิรูปการเมืองว่าให้เสนอชื่อรัฐมนตรีประกบตอนเลือกตั้งทุกพรรคเลยทุกกระทรวงเลยเสนอมาหมดเลยเพื่อประชาชนก่อนจะลงคะแนนพรรคคุณเนี่ย
<laughs> อาจารย์จำได้ เนาะ ครับ ครับ อ่า ฮะ
ให้รู้เลยว่าพอคุณมาเป็นเนี่ยถ้าคุณได้กระทรวงนี้คุณจะเอาใครมาเป็น
อ่า
ผมเสนอมาแล้วปี 2538 ครับ
โอ้โหอาจารย์
แต่ไม่มีใครทำทุกเรื่องในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเป็นตัวอย่างเศรษฐกิจผมก็เสนอเยอะแยะไปหมดแนวคิดผมเนี่ยนะกว่าจะเสนอไปแล้วกว่าจะเริ่มต้นสนใจ20
อืม ครับ
ปีผ่านไป
อือหือ
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเป็นอย่างน้อย
ครับ
ไม่มีคนอยากทำจริงเพราะถ้าไม่ได้คะแนนทันที
อ่า
เขาเป็นพวก short termism
อ๋อ
สนใจระยะสั้นไม่ได้สนใจระยะยาว
ระยะสั้น ครับอาจารย์
ฉะนั้นพอเรื่องอะไรไม่ได้คะแนนระยะสั้นเนี่ยเขาไม่ทำเขาจะสนใจเลยครับสนใจระยะสั้นเช่น
ฮะ
แจกอะไรบางอย่างโอ้โห
โอ้ยเป็นข่าวเป็นข่าว
คะแนนมาอย่างนี้เอาเลย
อ่า
ไอ้เรื่องอะไรที่มันจำเป็นจริงๆและไม่ได้คะแนนเนี่ย
<laughs> อืมไม่ทำ
ไม่ใช่เขาไม่เข้าใจนะผมว่าเขาไม่เอาเพราะมันเป็นเรื่องที่มันไม่เอาตัวรอดการเลือกตั้งเพื่อชนะเพื่อจะได้เป็นรัฐบาล
อา อ๋อ ฮะ
ปัญหามันหลายเรื่องนะครับได้เสนอไว้เรื่องรัฐมนตรีก็พูดไว้แล้ว
ครับ
ตั้ง20 30 ปีแล้วมั้ง
ฮะ
30 ปีแล้วตรงๆเลยปีหน้านี่68 ปี2538เสนอไว้เป็นครั้งสุดท้ายก็มีเสนอก่อนหน้านั้นอีก30
อา ฮะ ครับ
กว่าปีแล้ว
อืม
ก็อธิบายไปแล้วว่าจะต้องเอาคนที่บอกประชาชนก่อนนะ
ครับ
แล้วก็เรื่องอะไรก็ตามที่ควรทำทั้งหลายที่เป็นพื้นฐานจริงมันไม่ยากจนทำไม่ได้หรอกขอให้ทำจริงและมุ่งมั่นและทำด้วยใจกล้าแล้วก็ทำแบบมีหลักมีการ
จริง ใช่
นะครับแล้วก็อย่าให้งบประมาณรั่วไหล อย่าไปใช้ในเรื่องสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ในการตำน้ำพริกลายแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องเยอะนะการจัดกำลังครูนะครับทำยังไงครูที่มีอยู่เราจะปรับปรุงให้มีคุณภาพที่ความจริงครูก็ไม่ใช่คนเลวร้ายนะท่านได้กำลังใจแล้วไปช่วยเขาหน่อย
อืม จริง ถูกต้อง เต็มที่อยู่แล้ว ฮะ
แล้วก็ทำให้ครูอนาคตเป็นคนที่ผมมีจุดยืนอันนี้นะครับคนที่เก่งที่สุดในสาขาไหนต้องเป็นครูสาขานั้น
อาอย่างนั้นเลย
ถ้าไม่เป็นครูค่อยไปเป็นอย่างอื่น
ฮะ
เป็นครูบาอาจารย์ตั้งแต่ระดับประถมถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยคนเก่งสุดในสาขาไหนเป็นครู
ก่อน
เพื่อจะไปปั้นคนรุ่นต่อไปและคนที่เก่งน้อยลงมาค่อยไปทำงานอย่างอื่น
อย่างนั้น ผมว่า
ตอนนี้ปัญหาคือคนเก่งสุดไม่ยอมเป็นครู
เรื่องเนี้ย อาจจะ ครับคงต้องรบกวนขอความรู้จากอาจารย์ในโอกาสต่อไปครับปัญหาใหญ่ของประเทศชาติต้องขอความรู้จากอาจารย์เกรียงศักดิ์นะฮะโอกาสหน้ารบกวนอาจารย์อีกนะฮะอาจารย์ฮะ
ยินดี ครับยินดีครับคุณวิชัยครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังครับ
ครับผมขอบคุณฮะอาจารย์ฮะ ครับสวัสดี